วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปบุกสตูดิโอทีวีทันเดอร์กับการบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ลูกสาวกำนัน ที่งานเนี้ยได้พี่ตุ้ยเกียรติกมลขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรก แต่ว่าจะคู่กับสาวคนไหน และมีใครแสดงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
แฟนคลับพี่ตุ้ยเกียรติกมลได้กรี๊ดสลบกันแล้วค่ะ เพราะงานนี้เจ้าพ่อทีวีธันเดอร์จับหนุ่มตุ้ยขึ้นแท่นพระเอกประกบน้ำฝนพัชรินทร์อีกครั้ง ในลูกสาวกำนันละครเพลงสไตล์ comedy ขำกลิ้งเข้าทางหนุ่มตุ้ยสุดๆ พร้อมหาตัวพ่อโอโนพี่ยิ่งยงและหารุ่นน้องใหญ่ศิระวุฒิสุรินทร์ท็อปณัฐนันท์จินนี่หนิงปณิตาและอีกเพียบ งานนี้แค่วันบวงสรวงนักแสดงแต่ละคน เตรียมฝากความฮาขายมุกกับแฟนๆและผู้กำกับบุ๋มสุดตัวแบบไม่มียอมกันทีเดียวค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างมากเลยค่ะเพราะว่า
อันนี้ก็ต้องตามบทนะคะ
<laughs> ก็ในเรื่องนี้เขาจะเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่อะค่ะ เล่นตามที่ผู้กำกับบอกอะค่ะ อาจจะมีเจ็บจริงบ้างพี่ตุ้ยว่าไง
ไอ้ไม่ไอ้ลำพังบทเจ้าชู้นี่พี่ต้องไปเรียน acting ไอ้ acting เพิ่มอยู่แล้ว acting ฮะก็ต้องไปเรียนเพิ่มกันอยู่แล้วนะอ่าฮะแต่ก็ก็คืออย่างตรงนี้ก็แบบไม่ค่อยเป็นตัวเองอะไรไงไม่ค่อยรู้อะ
โอ้โห
นะผมว่าเป็นหนุ่มหล่อชอบแนวฮิปฮอป <laughs> ก็จะเป็นดูโอกับพี่ยิ่งยงครับ
เป็นลูกลูกชายคุณนี่โน่
ให้ถ่ายให้ถ่าย
<laughs> ต้องภูมิกับต้องต้องเครียดแน่แหละงานนี้
เป็นลูกโน่อะคิดดูเลย